ครับสวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมหกห้าครับ วันนี้เช้านี้ก็รับไปสองคันนะครับ ก็คันนี้ก็มาจากสุโขทัยนะครับ มาจากสุโขทัยแต่ทะเบียนเป็นเชียงใหม่นะครับ คันนี้ก็ มาด้วยอาการเข้าแก๊สดับนะครับ เข้าแก๊สดับกระตุก ใช้แก๊สไม่ได้พูดง่ายๆครับ ตอนนี้ก็จัดการให้เรียบร้อยแล้ว แก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว ครับ ก็จัดชุดใหญ่ครับคันนี้ ค่อนข้างชุดใหญ่ครับ แต่คันนี้ได้แปลงหม้อต้มมานะครับ แปลงหม้อต้ม บี อาร์ ซี มานะครับ แรงดันเกินมัน แรงดันเกินนะครับ แรงดันอยู่ที่สามบาร์กว่า ตอนนี้เราก็ได้ remap ปรับจูน เก็บแรงดันให้แล้วครับ แรงดันเกินวิ่งไม่วิ่งไม่ดีนะครับ รุ่นนี้ครับ นะครับ แรงดันเท่าไหร่เราขอเป็นความลับนะครับ นะครับ พอเป็นสูตร remap ของเรานะครับ นะครับ นี่ครับ รอบก็จะพัดฟาดแบบนี้ครับ ถ้า remap แล้วนะครับ นะครับ อันนี้แก๊สนะครับ นะครับ ก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมส่งงานได้ครับ กับสุโขทัยได้ครับ อีกคันหนึ่งก็มาจากกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวรอจัดยาให้ครับ นะครับ ก็ปรึกษา ปัญหาระบบแก๊ส TOYOTA CNG โรงงาน โทรมาปรึกษาได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง หก ห้า สอง เก้า เก้า ครับ ใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไรแก๊สครับ สวัสดีครับ